ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ สามราศีรวยไม่หยุดหย่อน ดวงตกทับเป็นเศรษฐี โชคลาภเด่นชัด จะรวยไม่รู้ตัว จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดวงชะตาของคุณนั้นสามารถลืมตาอ้าปากได้แล้ว ราหูทำให้ชีวิตของคุณนั้นอึมครึมในช่วงแรก แต่หลังจากนี้ ชาวราศีกรกฎจะมีความโชคดีตลอดทั้งปี ชีวิตเหมือนลืมตาอ้าปากได้แล้ว มีความก้าวหน้าที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน ก็จะมีข่าวดีเข้ามา การเงินเด่นชัดมากกว่าทุกราศี เพราะมีโอกาสได้หยิบจับเงินทองก้อนโต เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี หนทางแห่งการเป็นเศรษฐีหนีไม่ไกลเกินเอื้อม ความรวยมาจู่โจมแล้ว การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีลุ้นรางวัลใหญ่ เศรษฐีใหม่อาจจะเป็นคุณในไม่ช้านี้ เตรียมตัวรับทรัพย์ไว้ได้เลยสำหรับชาวราศีนี้ อันดับสอง ชาวราศีตุล ครึ่งปีแรกที่เกิดความวุ่นวายใจ แต่หลังจากนี้ครึ่งปีหลังเหมือนฟ้าเปิด ยิ่งช่วงปลายปีจะมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้น ธุรกิจมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น ส่วนใครที่รอคอยความหวังในเรื่องของการเงิน กลางเดือนนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับล้าน ขอให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ จะมีโอกาสชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นรวย ให้เลือกซื้อกับพ่อค้าแม่ขายที่มาเลขขายใกล้บริเวณวัดวาอาราม จะถูกโฉลกกับท่าน มีสิทธิ์กลายเป็นเศรษฐีใหม่ แบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัว นอกเหนือจากนี้ ดวงทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง การงานเกิดความราบรื่นขึ้น ชีวิตของคุณจะกลับมาแฮปปี้อีกครั้ง อันดับสาม ชาวราศีตุล ราศีตุลบอกเลยว่าคุณพ้นเคราะห์แล้ว เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดวงดาวเกิดการเปลี่ยนแปลง ส่งผลต่อชาวราศีสิงห์ ที่ปรากฏความรวยขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งนี้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงในชีวิตกำลังจะดีขึ้น คุณสามารถพบเจอโอกาสดีๆ ชื่อเสียงเงินทอง ความก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะหยิบจับทำการสิ่งไหน ก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด หลังจากนี้โอกาสทองมาถึงแล้ว ความรวยปรากฏเด่นชัดขึ้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ